สวัสดีค่ะค่ะเช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้วันเสาร์วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกห้า ค่ะ นี่ค่ะพาชมบริเวณหน้าบ้านของบ้านสวนนะคะ ก็ฝนตกเมื่อวานมากค่ะ นี่ค่ะ ทุ่งนาเราก็มีน้ำแล้วก็ต้นไม้ของเราก็ชุ่มฉ่ำค่ะ นี่ค่ะ ต้นกล้วยก็สวยงามค่ะ เขียวสดใสค่ะ น้องก็โตค่ะ เขียวค่ะ แล้วก็นี่ค่ะบริเวณหน้าบ้านของเรา หน้าประตูอะค่ะ หน้าหน้าบ้านเลยหน้าถนนที่รถวิ่งผ่านทุกวันนะคะ นี่เห็นไหมคะ ท้องฟ้า สวยงามมากค่ะ ตื่นเช้ามาก็สดชื่นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะนกบิน นูนไปแล้ว เนี่ยค่ะ บรรยากาศมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ยามเช้าสดชื่นมากๆค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดมาก เสียงนกค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดกันเสร็จหมดแล้วค่ะ คุณสามีก็ตัดหญ้าจนเตียนหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดเสร็จหมดแล้วค่ะ ก็โล่งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาต้นหญ้าที่เราตัดเนี่ยค่ะ ใส่ที่โคนต้นไม้ของเรา ทั้งหญ้าทั้ง เอ่อ ฟางเราก็ใส่ให้เขาค่ะ นี่ค่ะ โอ้สุดยอดมากค่ะ อากาศดี อากาศสดชื่นค่ะ นี่ค่ะ ต้นกล้วยของเราก็สวยค่ะ สวยเท่าที่เราทำได้ค่ะ เท่าของเรา <laughs> สวยแบบของเราค่ะ เนี่ยค่ะ น้องก็โตแล้วค่ะ สูงค่ะนี่ สองต้น นี่ค่ะ ถนนหน้าบ้านเรานะรถวิ่ง นี่ค่ะ โหยน้องอวบอันมากเลยค่ะ ต้นกล้วย นี่ค่ะ ก็ตัดแต่งกิ่งใบตามที่เอ่อเพื่อนๆ พี่น้องทาง YouTube แจ้งมาบอกให้เราทราบเราก็ทำตามค่ะ ก็ดีค่ะ สะอาดด้วยค่ะ แล้วก็ไม่รกทำให้เราอยู่บ้านสวนแบบสบายไม่ต้องเสี่ยงในการมีพวกงูมีตะขาบมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเขาไม่สามารถอยู่ได้เพราะเราทำความสะอาดตลอด เนี่ยค่ะ เราก็ดูแลตัวเองค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เช้านี้ก็อากาศดีทุกวัน เนี่ยค่ะ ดวงจันทร์ก็ยังไม่กลับบ้านเลย ยังไม่ลับขอบฟ้านู่นค่ะ ท้องฟ้าสีสวยมากค่ะ แล้วก็ทางนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นเนี่ยค่ะ ก็สวยงามทุกวันเนี่ยค่ะ สดชื่นจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะอยู่กับธรรมชาติตื่นมาเราก็ ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์เรา อยู่บ้าน สวนตามทุ่งนาก็สะดวกสบายอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนแปลงนี้ก็กำลัง เริ่มจะงอกงามแล้วค่ะกำลังจะได้ ชมผลผลิตแล้วค่ะ มีหลายหลากหลายค่ะพืชสวนครัว มีมะเขือมี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมี เอ่อ ใบกระเพราโหระพามีทุกอย่างเลยค่ะ นี่ค่ะ นางรักค่ะ อันนี้ต้นนางรักค่ะนี่สวยค่ะแล้วก็ต้นกระเพรา นี่ค่ะกระเพราของเรา ค่ะปลูกเพิ่ง ถุงยังไม่ได้เก็บเลยค่ะ เนี่ยถังน้ำเราก็จะเก็บไว้ใส่พวกนมสด ฮอร์โมนนมสดทำให้กับ ต้นไม้ของเราค่ะ ผสม ฮอร์โมนไข่สังเคราะห์แสงฮอร์โมนนมสด แล้วก็รดให้เขาค่ะ นี่ค่ะบ้านสวนของเราหลังน้อยๆ แล้วก็ดอกแคค่ะบานสะพรั่งอีกแล้วค่ะ บานแบบ บานแบบสุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะเก็บไม่ทันเนี่ยค่ะบาน คนที่บานบานแบบนี้ต้องทิ้งหมดเลยค่ะ เพราะบางที มันมันบานเกินไงคะถ้าตุมๆเนี่ยโอเคอยู่ เนี่ยค่ะเยอะจริงๆงามแบบออกดอกได้ทุกวันนะทุกนาที สิค่ะสุดยอดมาก สวยมากๆค่ะ นี่ค่ะ หัวปลีโอ้ปลีของเราเห็นไหมคะ น้องอวบอันมากน้อง ออกเสร็จแล้วค่ะนี่นี่คือปลีที่สุดยอดมากน่าจะได้สองกิโลกรัมอะค่ะ ใหญ่จริงๆนี่ค่ะลูกเขา หวีของเขาก็สวยค่ะ นี่ออกสุดแล้วค่ะ น้องออกสุดแล้วนี่ค่ะหวีสวยอยู่ สวยค่ะหวีเขา อืม หนึ่งสอง สองสามสี่ห้าหก มีสิบสามลูกค่ะหวีนี้ เนี่ยค่ะสวยค่ะ มีสิบสามมีสิบหกมีสิบแปดได้ค่ะ เนี่ยหวีใหญ่ โอเคสวยค่ะ โอเคขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ